อูแอ่งน้ำมีกระบวยมีหยัง นี่ ใส่น้ำดื่มครับสมัยก่อนนี่น้ำดื่มมาใส่นี่ ยาตักกินก็คือกระบวยนี่เกินกระบวย สมัยก่อนมีโหวดมีแค้น มีกระตามีกระดงเราเข้าสมัยโบราณกันสิเป็นแบบนี้ครับ เป็นประตูนี่ก็สิเป็นแผ่นไม้ เรียงขึ้นแต่ละอันแต่ละอันนะครับ ซิ่งครับสมัยก่อน ซิ่งคือหรือตาช่างนะสมัยก่อน นี่โอ้สมัยนี้ หายากแล้วครับนี่ ตาสั่งสมัยก่อนได้นี่ สำหรับสั่งของ เราเขาแบบโบราณเลยนี่ <laughs> ใส่ไม้ไผ่สานกันแล้วก็เอาดินมา มัน เอาขี้ควายบ่มันนี่ผสมมายาเนี่ยครับแม่นขี้ควายครับ ใส่เราเขา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นาสารกลางจังหวัดขอนแก่นอีกมื้อหนึ่งครับ อาทิตย์ที่แล้วผมพาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นเตรียมจัด งานไหม ประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2565 ครับ ที่มาเบิ่งบ้าน โบราณต่างๆที่แต่ละอำเภอเพิ่นมาสร้างนะครับ ตอนนั้นยังบ่เสร็จครับตอนนี้เพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมสิเปิดงานไหมแล้วในมือ2มือนี่แหละครับ วันที่29พฤศจิกายน 2565เนี่ยครับ วันเสาร์ผ่านมาทางนี้ก็เลย มาถ่ายพี่น้องเมืองสะก่อนครับ โอ้งามครับพี่น้องนี่บ้านไหม บ้าน เงินเก่าของแต่ละอำเภอครับ ทั้งหมดมี26อำเภอ26หลังแหละครับอำเภอละหลังเพิ่นมาแสดงนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งแต่ละหลังกันครับ โอ้มาเห็นงามครับพี่น้องนี่ โอ้สวยงาม อันนี้อำเภอใดเนาะนี่เนาะ บ้านนี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวย เขาสวนกวางครับขวัญเมืองเขาสวนกวาง บ้านงามพี่น้อง เมืองขวัญเมืองเขาสวนกวาง สวยงามครับ แต่ละอำเภอเพิ่นก็สิมาเฮ็ดสิล่ะครับเป็นบ้านไม้เก่าแบบโบราณเลยครับนี่ ทุกอย่างเป็นบ้านไม้เก่า เขาสวนกวางสิมีดงเมืองแอร์เมืองโบราณอำเภอเขาสวนกวางครับถิ่นหงขาว งามๆครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพายางเราเบิ่งซะก่อนครับ เงินช้างกระ ช้างกระนี่สิบ่แม่นมันจากคีรีบ่ครับเนี่ย นี่ไปเบิ่งกันหน่อย ช้างกระ อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ ประวัติอำเภอต่างๆ ช้างกระ มาทางพี่บัดนี้ครับ ทาง บ้านท่าว่าน้ำพองอ้าวนี่นะสิเป็นของอำเภอน้ำพองครับ สวยงามครับพี่น้อง สวยสวยสวย ก็เป็นเฮือนโบราณแสดง ความเป็นอยู่ของภาคอีสานสมัยโบราณครับ เฮือนสูงขึ้นมากก็สิเป็น ซ่าน ฟ้าฝน มีซ่านแล้วก็มีโอ่งน้ำ นี่ลักษณะของเฮือนอีสานสมัยโบราณจะเป็นสิแหละครับ มีโอ่งน้ำมีกระบวย นี่กระบวยครับ อันนี้ก็เป็นเฮือนครัว สวยงาม มีเฮือนครัวมี โอ่งน้ำมีอุปกรณ์หาปลามีของมีกระด้ง งามมีตะเกียงมีแต่ของโบราณ ป้านี่เฮือนครัวครับเนี่ย มีขิงไฟ งามครับพี่น้อง ตู้กับข้าวขิงไฟ นี่ขิงไฟแบบโบราณของอีสานเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ย หาบางอย่างได้ครับเนี่ยเด้อนะโอ้อุปกรณ์ นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานที่เป็นแบบนี้ครับ เอิ้นขิงไฟเนี่ยมองประกอบอาหาร เฮือนครัว อันนี้เป็นซ่านส่วน ซ่าน นี่ก็สิมีอุปกรณ์เข็นฝ้าย มี พิณหรือซุ่งสมัยก่อนเอิ้นพิณหรือซุ่ง นี่เป็นของอำเภอน้ำพองครับนี่ มีประวัติอำเภอน้ำพองโอ้มี เสี้ยนหมากของผู้เฒ่านี่ แนวเข็นฝ้ายมีอู่ เลี้ยงลูกหลาน โอ้นี่สวยงามครับ สวยงามสวยงาม อำเภอน้ำพองเดี๋ยวไปเบิ่งอำเภออื่นๆอีกครับพี่น้อง ก็สิคล้ายๆกันนี่แหละ สวยงามสวยงาม ทางนี้เป็นหยังบัดนี้ อำเภอเฮือนขอนแก่นศรีบริรักษ์ อำเภอใดน้อนี่เนาะโอ้อำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้อง อำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ย โอ้สวยงาม โอ้ อำเภอเมืองขอนแก่น พี่น้องขึ้นไปเบิ่งจักหน่อย คือเมืองขอนแก่นไอ้นี่ก็สิมีอูแอ่งน้ำ มีกระบวยคล้ายๆกันกับอำเภอน้ำพองเมื่อกี้นะฮะ สิมีซ่านมีหยัง อุปกรณ์ เข็นฝ้าย ฟืมตำหูก อัก อ๋อนี่เป็นแบบบ้านโบราณนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน มีแคนอ๋อมีหอดปืนโบราณตัวนี้ปืนแก๊ปพี่น้อง แก๊ปสมัยโบราณ อ๋อ ตะเกียงเจ้าพายุ สมัยก่อนยังบ่มีไฟฟ้า อ๋อมีโม่แป้งโม่หินแป้ง อ๋อมีไหปลาแดก <laughs> มีกระต่ายขูดมะพร้าวมี โอ้อันนี้เป็นส่วนครัวครับเนี่ย สมัยก่อนนี่มีครกมีสากครกกับครกไม้นะครับ โอ้หาเบิ่งยากแล้วเดี๋ยวนี้ มีพวกหม้อดิน ไหปลาแดกไหปลาร้านี่ อันนี้ก็คิงไฟคล้ายๆกันให้นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานเฮาครับ เรือนครัวก็สิเป็นแบบนี้ อ๋อมีกระโบมใส่ข้าว แบบโบราณเลยนี่ โอ้สวยงามสวยงาม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอำเภอนี่ครับทั้งพุ่นโอ้หลายหลาย ทั้งเบิดตั้ง26หลังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ มาเบิ่งทางนี้บัดพี่น้อง เฮือนเฮาไทยซำสูงของเป็นอำเภอซำของอำเภอซำสูงครับทางนี้ โอ้สวยงามคือกันครับ เฮือนโบราณ ชาวอีสาน อำเภอซำสูง เนี่ย สมัยโบราณเฮือนก็สิเป็นแบบนี้แหละครับ ซำสูงบ้านซำสูง โอ้ บ้านยกพื้นสูง กรุณาถอดเกิบ ขึ้นข้างบนครับ นี่ขาดบ่ได้คืออูแอ่งน้ำอยู่หน้าบ้านนะครับ สำหรับต้อนรับแขกมีกระบวย แบบโบราณจังซี่แหละครับ มีอูแอ่งน้ำ นี่ เฮือนโบราณก็สิเป็นซ่านจังซี่ครับ ส่วนที่ซ่าน สิโล่งบ่มีหลังคาตรงนี้ อุปกรณ์เกี่ยวกับ การทอผ้ามี เข็นฝ้าย มีอาร์ค นี่ส่วนครัวก็สิคล้ายๆกันครับ งานไฟหรือส่วนครัว อูแอ่งน้ำมีกระบวยมีอิหยัง นี่ ใส่น้ำดื่มครับสมัยก่อนนี่น้ำดื่มมาใส่นี่ แนวตักกินก็คือกระบวยนี่เกินกระบวย สมัยก่อนไม่มีตู้เย็นหรอกครับแต่ว่าน้ำ ใส่โอ่งดินนี่สิเย็นเลยครับนี่เย็นนี่ สมัยก่อนเป็นสีครับ อ๋อมี อันนี้ กระบอกใส่น้ำ ยามไปเดินทางไปหน้าไปโขกไปปลาเนี่ยใส่บังทิ้งคนเดินบังทิ้งครับใส่น้ำไปกิน อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์หาปลาเป็นไส้ แนว ตักน้ำครับหรือใส่ปลาก็ได้นะ น่าจะเป็นตักน้ำตัวนี้ เพราะว่านี่เอาขี้ซี่มาหยาสมัยก่อนมันบ่มีถังมีคุ ประสานใหม่แล้วเอาขี้ซี่มาหยาได้สามารถตักน้ำได้เนี่ย ของมีหยังโอ้ ก่อนมาเบิ่งเฮือนครัวบัด โอ้ กระด้ง ไอ้ฟัดเข่าหรือตาก ปลาแห้งของแห้งต่างๆ กระโบมสายเข่า ตู้กับเข่าสิเป็นได้ดีหรอครับ กระตากระติบเข่า มีมวย เนี่ยขาดคนอีสานอย่างนี้ต้องมีคิงไฟนะเพื่อนเนี่ยเงินครัวเนี่ยต้องมีคิงไฟ มองประกอบอาหารอะไรครับเนี่ย หม้อดินต่างๆใส่สำหรับใส่อาหารอะไร พวกหอมพวก อย่างที่มัด ให้ร่มควันก็อยู่นี่แหละครับ ห้อยไว้มีหอมกระเทียมมือปลาแห้งมาปลาย่างควันไฟจากทิ้งไฟก็สิขึ้นไป อันนี้เป็นลักษณะเงื่อนครัวของวิถีอีสาน บ้านเฮาครับ คล้ายๆกันทุกหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งอำเภออื่นต่อ มาทางนี้เป็นบ้านดอนกระยอมบ้านไผ่ของอำเภอบ้านไผ่ครับหลังนี้ อ๋อทางนี้ก็สิเข้ามาก็สิมี เหล่าเขาครับตัวนี้เป็นเหล่าเขา เหล่าเขาก็สิมี กระตาหาบเขา เอาไว้ มีเครื่องดนตรีมีโหวดมีแค้น มีกระตามีกระดงเหล่าเขาสมัยโบราณก็สิเป็นแบบนี้ครับ เป็นประตูนี่ก็สิเป็นแผ่นไม้ เรียงขึ้นแต่ละอันแต่ละอัน นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งของอำเภอบ้านไผ่ข้างบน ก็จะคล้ายๆกันฮะ คล้ายๆกันขึ้นมาก็ต้องมีอูแองน้ำ กับกระบวยสำหรับต้อนรับแขก เนี่ยขึ้นมาก็สิเป็นซ่านคือกันเลยครับ คล้ายๆกัน เป็นซ่าน เอามา ฝั่งนี้ก็น่าสิเป็นห้องนอนห้องหยัง อันนี้เป็นห้องโล่งห้องโถง ห้อง ไหว้พระ อันนี้ครับส่วนทางนี้ก็สิเป็นเฮือนครัวนี่ เฮือนครัวก็สิเป็นแบบนี้ ประตูสมัยก่อนก็สิ <laughs> นี่ครับใส่ไม้คัดเอา เฮือนครัวเพิ่นเฮ้ มีกระโบมมีอุปกรณ์ทำครัวอ๋อแต่บ้านนี่บ่มีคิงไฟปานใดครับเป็น ใส่เตา <laughs> นี่เตา บ่เฮ็ดคิงไฟโอ้อุปกรณ์มีแต่ของเก่าๆครับ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งอีกอันหนึ่งผมเห็นหนึ่ง นี่ ซิ่งครับสมัยก่อน ซิ่งคือหรือตาช่างนะสมัยก่อน นี่โอ้สมัยนี้ หายากแล้วครับนี่ ตาช่างสมัยก่อนได้นี่ สำหรับสั่งของ นี่ก็ตาช่างโบราณอะไรนี่อันนี้ก็ได้ให้มึงยาก ยิ่งตัวนี้ รุ่นผมยังเห็นนี่ครับเนี่ยเคยเห็นอยู่ครับอยู่บ้านเคยมี ตาช่างหรือซิ่งบ้านเฮาไทยอีสานเอิ้นซิ่ง โอ้นี่ตู้กับข้าว ฝั่งนี้ก็ตาก โอ้มีหอดปลาแห้ง ตากปลาแห้งมีพริก มีหอมกระเทียม ถนอมอาหาร นี่เป็นของอำเภอบ้านไผ่ ซ่านก็จะมีหม่องนั่งพักผ่อน โอ้งามครับ มองไปไกลๆให้งาม อ่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหลังอื่นอีก เอายางมาเบิ่งต่อบัดนี้อำเภอใดบัดนี้ ศาลาพ่อคุณอินโอ้อำเภอบ้านแฮดครับนี่เฮือนบ้านแฮดนะ ของอำเภอบ้านแฮด ศาลาปู่ขุนทึงพญาแฮด เอาขึ้นไปเบิ่งของอำเภอบ้านแฮดจักหน่อย บ้านแฮด โอ้มากับมีซ่านครับนี่ ซ่าน คล้ายๆกันครับมีซ่าน มีห้องโถง ทั้งครัวทั้งนี้ ครัวเพิ่นเนี่ยสิมีคิงไฟนี่หม้องประกอบอาหาร คล้ายๆกันครับกับอำเภออื่นๆคล้ายๆกันเลย มีกระโบมมีไหปลาร้าไหปลาแดกพุ่น งามครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน เงินสมัยก่อนกับห้องนอนกับบ่หลายหรอกครับนี่ อ๋ออันนี้ยังมีเตียงโบราณอยู่นี่ มีตู้ใส่เก็บหมอนเก็บ อุปกรณ์การนอน โอ้อำเภอบ้านแฮดครับเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งอำเภออื่นต่อ หลายอำเภอครับ26อำเภอพุ่นนะ26หลัง ลักษณะก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆกันเลย เดี๋ยวอำเภออื่นๆก็ พาพี่น้องย่างผ่านๆไป หลายอำเภอสิได้เห็นเบิดครับ เฮือนไทยภูอำเภอใดน้อนี่เนาะ ไทยภูนี่ก็สิอำเภอภูผาม่านอ๋อ นี่ภูผาม่าน เฮือนไทยภู ก็สิคล้ายๆกันครับ ภูผาม่าน นี่ <laughs> ปองเอี่ยมเฮือนไทยภูปองเอี่ยมขึ้นหน้าต่างครับภาษาอีสานเอิ้นปองเอี่ยม โอ้มีพิณใหญ่พุ่นอ๋อ ติดอยู่ข้างฝา เฮือนไทยภูไทยภูผาม่านครับ อันนี้อำเภอใดน้อบัดนี้ อำเภอบ้านฝางครับเนี่ย โอ้คล้ายๆกันครับ เฮือนตุ่มโฮมไทยบ้านฝาง บ้านฝาง สวยงามครับ ลักษณะบ้านเฮือนไทยอีสานในสมัยโบราณก็จะเป็นยกพื้นสูงจังซี่แหละครับ ยกพื้นสูง เอามาเบิ่งทางนี้บัดนี้ เฮือนฮักแพงแวงใหญ่อันนี้ของอำเภอแวงใหญ่ครับ แวงใหญ่ขอนแก่น นี่ก็สิมีล้อมเขามีล้อมเขา คล้ายกันครับ แวงใหญ่ ขอนแก่น บ้านฮักเฮือนแพง ชนบทเนาะนี่อำเภอชนบทครับอันนี้ของอำเภอชนบท สวยงาม วิถีคนขอนแก่นอันนี้ของอำเภอชนบทครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ เฮือนพระยืนมิ่งมงคลอันนี้ของอำเภอพระยืนครับ ยืนมิ่งมงคล สวยงามเหมือนกัน เดี๋ยวไปเบิ่งทางพูนอีกครับโอ้ยังหลายเฮือนนี่มาพี่น้อง แต่งาม พี่น้องอยู่ไกลแถวขอนแก่นนะครับช่วงวันที่29พฤศจิกายน2565ถึงวันที่10ธันวาคม2565มาเบิ่งนะครับเด้อ มันมีงานไหม เทศกาลงานไหมประเพณีผูกเสี่ยว อ๋ออันนี้ของอำเภอชุมแพครับนี่ เพิกชุมแพ เพิกชุมแพ กอล่ออันนี้กอล่อ ย่ำตีสมัยก่อนเนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็สิเรียกประชุมเนี่ยก็ต้อง ตีตัวนี้ อุปกรณ์ซอยยาสูบนี่ เราเขามีไส้อุปกรณ์หาปลา อันนี้ของอำเภอชุมแพ ขึ้นไปเบิ่งอำเภอชุมแพจักหน่อย อ๋อมีอูแอ่งน้ำคือกันเลย ตะเกียงเจ้าพายุ ขึ้นมาก็มีซ่านอ๋ออันนี้เป็นเฮือนสองหลัง อ๋อนี่สองหลังก็สิมีซ่านอยู่นี่ อันนี้เฮือนน้อยฝั่งนี้เฮือนน้อย อันนี้เฮือนใหญ่ครับ ฝั่งนี้เฮือนใหญ่ อันนี้เฮือนครัวอ้าว มีสองหลัง เฮือนน้อย อันนี้เป็นซ่าน ใส่รวมกันสอง เฮือนครัว โอ้สวยงามครับ ครัวก็สิมีคิงไฟเนี่ยโอ้ คล้ายๆกันครับเนี่ย เนื้อคิงไฟขึ้นไปก็สิเป็นพวก พืชผลทางการเกษตรเนี่ยให้มันแห้งก็มาตากลมควันจากเวลาเฮ็ดอาหารสิมีควันเมียงขึ้นมา สิแห้งมีกระด้ง อุปกรณ์การคั่วมีครกมีสากมีไหปลาร้า ไหปลาร้าไหปลาแดกเนี่ย อ๋อ งาม ไปดู อำเภอเดินอีกครับ เวียงนิรมิตนี่อำเภอของอำเภอภูเวียงครับเนี่ย ภูเวียง อ๋อ ก็จะคล้ายๆกันครับ เงินสร้างของชาวอีสานเฮานี่ แต่ตารางก็สิมีอุปกรณ์ ทำมาหากิน นี่ โอ้อันนี้คันโซ่ สาน้ำสมัยก่อน สาน้ำตะกร้าสาน้ำอย่างนี้ สาปลาก็ได้ ใส่วิทน้ำออกจากบ่อเพื่อหาปลาใช่ไหมครับเอิ้นคันโซ่หายเบิ่งยากเลยครับนี่ มีของมี กระตามีแงบ มีไม้ตีเข่านี่ไม้ฟาดเข่าตีเข่า อุปกรณ์ ใส่ดักเอียนบ่เนี่ยหาเอียนเนี่ย คันโซ่สาน้ำ อุปกรณ์สาน้ำ โอ้หลายหลายมีแต่ของโบราณครับ อ๋อนี่ของอย่างนี้ไหม ของสามตุ่มตัวนี้ หนึ่งสองสามอ้าวบ่เคยเห็นได้ของนี่ ของสามตุ่ม เพื่อยังอาจสิปลาใส่แต่ละชนิดลงไปใส่ลงไปใส่ปลาน้อยปลาเข็งปลาคอปลาดุกคนละของเลยก็ได้ในของเดียวกัน สวยๆ ปอมเฟืองมีไถ มีแอก คก เงื่อนหิดคองหนองเฮืออันนี้ของอำเภอหนองเรือครับนี่ หนองเรือขอนแก่น โอ้ คล้ายๆกันครับ อันนี้เป็นเหล้าเข้า แบบโบราณเลยนี่ <laughs> ใส่ไม้ไผ่สานกันแล้วก็เอาดินมา มัน เอาขี้ควายบ่มันนี่ผสมมายานี่ครับแม่นขี้ควายครับ ใส่เหล้าเข้า อุปกรณ์ทำมาหากินมีแอกมีกระลอกขอใส่ข้อควาย นี่ของเพื่อนน้องเรือครับ จะคล้ายๆกัน อันนี้ของอำเภอสีชมพูครับงานรวมใจไทยสีชมพู อ๋อ ก็จะคล้ายๆกัน มีอุปกรณ์ไอ้ทำมาหากินเต็มเลยครับ พาพี่น้องไปเบิ่ง เพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างมันหายไปแล้วครับ หาเบิ่งยากแล้ว นี่เป็นเหล้าเข่าครับนี่ยักษ์ซี่นี่คกกระเดืองนี่ ตำเข่าสมัยก่อนเลย หาเบิ่งยากเลยครับมันไม่กับบ่มีแล้วแบบนี้ อุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ยซุ่มดักปลา มีเบ็ด ตุ่มนก ซุ่ม ก้อนกระสวยตำหก กระโบมทรายเข่ามีไถมีไส้มีตะเกียงโปะ ฟืมตำหก อิ่วปันฝ่ายกระสวย โอ้หลากหลายมีแต่ของเก่าๆข้างบนนี่ฮอตวาวครับ อ๋อมีเฮือนนอน นอกซ่าน เอามาเบิ่งทางนี้บัดนี้พี่น้อง เฮือนฮักหนองนาคำนะครับนี่ ของอำเภอหนองนาคำครับฝั่งนี้ ฮักหนองนาคำ ก็สีคล้ายๆกันครับเป็นบ้านจัดสูงยกสูงยกขึ้นสูง อุปกรณ์หาปลา มาหากิน ในตารางก็จะมีกีมีหยัง มาทางพี่เป็นเฮือนอุบลรัตน์ เฮือนคนเขื่อนอุบลรัตน์ <laughs> อำเภออุบลรัตน์ครับแถวนี้ เฮือนศิลางามอันนี้ มีทุกอำเภอครับคล้ายๆกันครับมีเฮือนสูงแล้วก็มีเล้าข้าว เบิด26หลังครับมันมี16อำเภอจังหวัดขอนแก่น สวยงาม มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับอันนี้ เป็นของเฮือนกระนวนอำเภอกระนวนครับอันนี้ อ๋อเฮือนกระนวนตุ้มโฮมฮักแพงหลายเด้อเนาะ โอ้ขึ้นไปเบิ่งจักหน่อยครับหลังนี้ อำเภอกระนวน คล้ายๆกันครับนี่ สันล่างก็สิมีอุปกรณ์พวกฝ้ายพวกหยังเนี่ยอุปกรณ์ทำมาหากินพวก พอขึ้นมาปุ๊บนี่ก็สิ มีซ่านครับ มีซ่าน โอ้อุปกรณ์ทำมาหากินหลากหลาย มีอิ่วเข็นฝ้าย มีอัก มาด้านนี้ก็นี่ แนวหาบ มาหากิน กรงนก มีของมี ซุ่มมีไส้ มีแหมีม่อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นคิงไฟ นะครับเงินครัวกระโบมทรายเข่ามีตู้กับข้าว มีม้วยมีกระด้ง มี พวกหอมกระเทียม อาหารต่างๆที่ให้มันแห้งครับ ให้ปลาแดกหมดละนี่ สวยงาม ครับ โอ้สวยครับ อาทิตย์กำลังขึ้นทั้งพี่ช่วงนี้ประมาณ7 โมง นิดๆนะครับสวยงามเลย ครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ทัวร์เฮือนเก่าๆสมัยโบราณของอีสานอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นครับเพิ่นเตรียมจัดงาน เทศกาลงานไหมประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นประจำปี 2565 ครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ครับเปิดงานใหม่วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ มื้อนี้วันที่ 27มื้อฮื้อเปิดงาน งานสิมีไปถึง 29 พฤศจิกายน 2565 จนถึง 10 ธันวาคม 2565 นะครับ 10 กว่ามื้อนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ขอนแก่นก็มาเที่ยวนะครับเด้อ ผมพาพี่น้องย่างเบิ่ง บ่ครบทุกอำเภอหรอกครับแต่ได้เกินครึ่งอยู่นี่ครับผม สวยงามครับเป็นบ้านโบราณของอีสานสมัยโบราณ ที่เป็นนโยบายของผู้ว่าเพิ่นให้แต่ละอำเภอมาสร้างเอาไม้เก่ามาสร้าง เฮือนของแต่ละอำเภอแล้วก็มา แสดงพวก วิถีชีวิตพวกอุปกรณ์การทำมาหากินการเป็นอยู่ต่างๆในเฮือนโบราณของแต่ละอำเภอครับ ครับทั้งหมดนั่นครับ สวยงาม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ